ฟ้าสีทองโอ้โห้
โอ ยเข่าลอยครับ
เข้าไปเจอ
แม่ไมชาก็สวนเหมือนกันครับโอ้ยโดนครับ
ฟ้าสีทองศิษย์ซ้ออึ่งวันนี้จะเจอกับนักมวยสเปนนะครับไม่ชาคาร์ดไม่ชาคาร์ดนะครับเอาละครับเจอหมัดของฟ้าสีทอง โอ้เร็วจริงๆครับวันนี้ฟ้าสีทอง
อ่า
แต่ถ้าน็อกกันด้วยของดีอย่างศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับเตะก้านคอเข่าลอยศอกกลับ
ไม่เจ็บไข้ได้ป่วย สู้กับโรคภัยไข้เจ็บมายิ้มได้ครับ
โอ้โหหมัดขวาครับเต็มๆไมชาคาร์ดนี่ก็มาฟิตซ้อมอยู่ที่ภูเก็ตไฟท์คลับนะครับ
นี่ครับ
โอ้โหบุกเข้ามาก็เจอเข่าครับฟ้าสีทองดักด้วยเข่าครับวันนี้แก้เกมมาดีครับ เป่าปากแล้วครับไมชาคาร์ดครับตอนนี้ครับ โอ้โห้
โอ ยวันนี้ฟ้าสีทองต้องระวังศอกครับต้องระวังศอกครับไมชานี่จะฟันศอกแล้วนะครับ
แต่ว่าจังหวะนี้สู้ไม่ได้ครับ จิ้มไปบริเวณหน้าอกโอ้โห
แทงอีกทีหนึ่ง นี่ครับโอ้โห
โอ้โห
ต้องชมไมชาครับโดน
แหมวันนี้ถูกถูกใจแฟนๆ เอฟ ซี ของทางด้านฟ้าสีทองเลยครับ
บีบเกมให้ต่อยกันตลอดนะครับโอ้ยตักศอก
โอ้โห
โอ้ยตั้งศอกครับอีกแล้วแทงซ้ายนี่ครับสังเกตดูครับ
ครับฟ้าสีทองโอ้โห้
โอ ยเข่าลอยครับ
เข้าไปเจอ
แม่ไมชาก็สวนเหมือนกันครับโอ้ยโดนครับ
มีพอๆกันมีเหลือเฟือพอๆกันครับต่อยไปที่ลำตัวขึ้นหน้าแล้วครับ
ไม่แปลกโอ้ยดูผู้หญิงเตะก้านคอครับ
ช่วงปลายก็โอ้โห แม่จะเล่น นี่จิ้มลำตัวไปก่อนนะครับไมชาคาร์ด ต้นยกมานี่มาแรงครับต้องเดินเข้าหาแล้วครับ
โอ้โหฟันศอกลูกนี้เต็มขมับนะครับ อย่างนี้ไม่แตกครับเผลอๆโนครับช้ำอู้ใบหูครับ ใบหูนี่แดงกล่ำเลยครับนี่ต่างคนต่างพุ่งศอกเข้าไปครับ แทงซ้ายครับมวยขวาแต่แทงซ้ายสวยนะครับ ขณะที่ไมชานี่เริ่มแรงนี่เข่าโยนเข่าลอยครับสวยงามมาก
เต็มๆเลยครับแต่ว่ายังยืนอยู่ได้นะครับไมชาคาร์ด ลูกนี้ครับดักเข่าได้สวยครับไมชาคาร์ดจะเข้ามาต่อยครับเจอศอกไปอีกทีหนึ่ง ถึงกับชะงักไปเหมือนกันครับลูกนี้ครับโอ้โห ถ้าร่วงลงไปนี่แอนเดอร์ซินนี่แจกแน่นอนครับ
อ่าเตะเลยหัวไหล่นี่ถือว่าเป็นก้านคอหมดนะครับนารายณ์บั่นเสียนเรียกว่าเตะก้านคอครับ
ผู้ชนะในไฟนี้ได้แก่นักมวยฝ่าย แดง ฟ้าสีทองสิทธิ์ซ้ออึ่งนะครับยินดีด้วยครับ
Muay Thai Super Champ.